เกิดน้ำท่วมได้ ในหลาย ๆ พื้นที่ สำหรับวันนี้ พบกับ พายุหมุนเขตร้อนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ต้อนรับเข้าสู่รายการคุยรอบด้านกับงานอุตุนิยมวิทยาค่ะ กับช่วงเที่ยงของวันอังคารวันนี้นะคะ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ค่ะ 02-383-9003 และ 02-383-9004 ค่ะ มีการถ่ายทอดสดนะคะ ผ่านทาง Facebook นะคะ ที่เพจ Weather Radio ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาชมตอนนี้แล้วนะคะ และก็เป็นประจำทุกวันอังคารค่ะ เที่ยงวันอังคารคุณผู้ฟังคุณผู้ชมจะได้พบกับท่านผอ.สมควรต้นจานค่ะ สวัสดีค่ะท่านผอ.
ครับสวัสดีครับรถแล้วก็ท่านผู้ฟังด้วยครับ
ค่ะ สดๆร้อนๆเลยนะคะสำหรับท่านผอ.และก็น้องเบนซ์นะคะ
ครับ
เมื่อสักครู่นี้เพิ่งจะประชุมเสร็จนะคะ
ครับ
ค่ะ ที่ตึกข้างบนของเราเองนะคะ ที่ตึก 50 ปีนะคะ ในเรื่องของการติดตามสถานการณ์พายุนี้ใช่ไหมคะ
ฝากครับคือเรื่องของการจัดทำงบประมาณ
การจะทำนะแล้วก็มีเรื่องของพายุด้วยนะคะพายุตาลิม
<laughs> กรอบ ครับ ครับ
พายุตาลิม คุณตา
คุณตามมาแล้ว
มาแล้วนะคะ
เดี๋ยวคุณยายจะตามมานะ
คุณยายจะตามมาหรือเปล่านะคะ
<laughs> ครับ
ค่ะ เรามาดูเรื่องของพายุตาลิมกันนะคะ ว่าจะแผงฤทธิ์ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะว่าตอนนี้หลายๆพื้นที่ซึ่งคาดว่าจะได้ฝนเนี่ยก็ยังได้ไม่น้ำไม่เต็มที่ แต่ว่าพื้นที่บางพื้นที่ก็ได้ซะจนแบบโอ้โหอย่างถล่มทลายเลย อย่างเช่นจังหวัดระนองนะคะ
ครับ
ตกไปแค่เพียงแค่วันเดียวเท่านั้น 300 กว่ามิลนะคะ ตกจนน้ำท่วมแล้วท่วมอีก
ครับ
<laughs> ไม่แบ่งปันพื้นที่อื่นเลย อย่างกรุงเทพมหานครนะคะ ก็คาดว่าจะมีพายุเข้ามาเหมือนกันได้รับผลกระทบนะคะ แต่ว่าก็ได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น เป็นฝนละอองละอองละอองมากเลยนะคะ
ครับ
วันนี้อากาศตอนเที่ยงๆก็ยังดูค่อนข้างร้อนอยู่นะคะ ทีนี้เรามาติดตามกันนะคะ ว่าพายุลูกนี้เนี่ยจะแผงฤทธิ์ในวันไหน แล้วก็จะอยู่กับเราได้อีกกี่วันค่ะ
ก็ถ้าเราดูนะคุณลองสังเกตจากพายุลูกนี้มีความผิดปกติหรือมีความแปรปรวนจาก พฤติกรรม ของช่วงทั้ง ช่วงเวลานะปกติถ้าพายุในมาช่วง
ค่ะ
กรกฎาเนี่ย ก็อย่างน้อยมาทิศทางเนี่ยโอเคละนะครับตามที่น้องเบ้นแสดงเนี่ยก็จะเห็นว่าเส้นทางของเขาเนี่ยถูกต้องเลยตามที่เราคาดการณ์ไว้เลยนะแต่ทีนี้ว่าพอเข้า
ค่ะ
<coughs> มาใกล้ถึงฝั่งเนี่ยปรากฏว่าอ่อนกำลังลง
อย่างรวดเร็วด้วย
นะครับ อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็
ค่ะ
เดิมเนี่ยเขาอยู่ในทะเลนะครับก็มีโอกาสที่จะ แรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นนะครับแต่ว่าพอเข้าใกล้ฝั่งจริงเนี่ย ปัจจัยที่เป็นสิ่งแวดล้อมเนี่ยไม่ได้เอื้อให้เขาเป็น พายุไต้ฝุ่นนะครับก็ได้เป็นเพียงแค่พายุโซนร้อนนะครับได้เป็นพายุโซนร้อนแต่ก็ถือว่ารุนแรงนะครับความเร็วร้อยกว่า100กิโลเมตรต่อชั่วโมง100
อืมค่ะ
นอตนะครับ <coughs> เข้าไปกับ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็คือไม่ ในพายุไต้ฝุ่นเองเนี่ยเราจะกำหนดไว้ว่าถ้าเกินไม่เกิน118 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี้ก็ยังขึ้นระดับเป็นไต้ฝุ่นไม่ได้ นะครับแต่ก็มีบางศูนย์นะที่เขามีการคาดการณ์มีการติดตามแล้วก็ปรากฏว่า เขาให้เป็นพายุไต้ฝุ่นนะครับอย่างเช่นที่ของเกาะกวมนะครับแล้วก็อย่างของจีนเองเขาก็เรียกว่าเป็นพายุไต้ฝุ่นตาลิมนะครับอันนี้ก็แต่ว่า RSMC ของโตเกียวเองของญี่ปุ่นเนี่ยก็ ให้ไว้เพียงแค่ว่าเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงเท่านั้นเองนะครับทีนี้เส้นทางในขณะนี้วันนี้เองเนี่ยก็เคลื่อนตัวทางตะวันตกนะครับมาเรื่อยๆแต่ว่าก็ เป็นตามแนวชายฝั่งของประเทศจีนนะจีนตอนใต้นะครับไล่มา ตั้งแต่ขึ้นฝั่งมานะครับแล้ววันนี้ก็คาดว่าน่าจะมาอ่อนกำลังลง <coughs> ได้อีกนะครับในบริเวณประเทศ จีนตอนใต้นี่แหละแล้วรอยต่อระหว่างชายแดนเวียดนามนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยแนวโน้ม <coughs> ก็จะ ไม่ได้มาถึงบ้านเรานะครับก็มีผลกระทบทางอ้อมก็คือมรสุมนะที่พัดเข้าไปหาพายุเองก็จะแรงขึ้นก็คือแรงมาตั้งแต่วันเมื่อวานนี่แหละล่ะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านแถวระนองพังงานะครับอันนี้ก็เป็น สิ่งที่ตามมาจากการอิทธิพลของพายุ ตาลิมนะครับ <coughs> ทีนี้ที่สังเกตได้ง่ายๆจากพายุลูกนี้นะครับเท่าที่ดูนี้ก็จะเห็นว่ามีลักษณะการเคลื่อนตัวจากภาพถ่ายดาวเทียมนะครับจะเห็นว่าถึงแม้พายุเนี่ยจะแรงอยู่นะครับแต่ว่าอยู่บนพื้นดินก็อ่อนกำลังลงตามลำดับแล้วก็อิทธิพลอุปสรรคสำคัญก็คือในบริเวณดังกล่าวนี่ก็เรียกว่าเป็น บริเวณที่มีภูมิประเทศที่มีต้นไม้ภูเขาสูงนะรวมทั้งด้านหน้าของพายุเองเนี่ย ก็กลายเป็นอากาศเย็นอยู่ข้างหน้า
ค่ะ
นะครับถึงแม้จะไม่มีอากาศเย็นอาจจะมวลอากาศที่ไม่แรงมากแต่ว่าก็เป็นอากาศที่ค่อนข้างจะแห้งนะครับเพราะฉะนั้นพายุก็เลย ไม่ค่อยมีผลกระทบบ้านเราเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับที่จริ
สู้อากาศเย็นไม่ได้ค่ะ
งเราก็หวังว่าจะได้ฝนมากกว่านี้นะคุณรถ
ค่ะ
และตั้งใจว่าถ้าเกิดว่าใน เคสนี้ก็คือช่วงที่พายุหรือขอบของพายุเข้ามาใกล้เนี่ยอย่างน้อยในภาคเหนือนะครับภาคอีสานตอนบนนะครับ ก็น่าจะมีฝนตกหนักได้นะครับแต่ว่าก็ที่ผ่านมาก็ดูเหมือนจะเป็นตกหนักบางพื้นที่อย่างเช่นที่หนองคายเองก็มีฝน56 มิลนะมิลลิเมตรนะครับอันนี้ก็มีบางจุดบางพื้นที่ที่มีฝนนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยถ้าเกิด จากอิทธิพลของพายุจริงเนี่ยน่าจะกระจายได้มากกว่านี้นะครับน่าจะได้รับปริมาณฝนมากกว่านี้แต่อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจ
ค่ะ
นะครับเนื่องจากว่า
<chuckles>
ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวเนี่ยเรายังวิเคราะห์ในแผนที่อากาศผิวพื้นเองก็ยังมีร่องมรสุมพัดผ่านอยู่แต่อาจจะขยับขึ้นไปบ้างกว่านี้นะครับแต่ว่าเมื่อพายุสลายตัวไปแล้วนะครับในวันที่ 20-21 เป็นต้นไปเนี่ยเราก็คาดการณ์ว่าตัวแนวร่องมรสุมนะครับแล้วก็มรสุมนี้ก็จะกลับมาพัดได้ตามปกติอันนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยหรือ บริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับในทุกๆภาคเนี่ยมีฝนเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้ทางอีสานด้านตะวันออกก็น่าจะมีฝนกลับเข้ามาแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นอีสานด้านตะวันตกภาคเหนือภาคกลางนะครับภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครเองก็ สักวันที่20นะ20 21เนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะเกิดฝนตั้งแต่ฝนปานกลางถึงฝนหนักได้อันนี้การกระจายตัวก็จะเพิ่มขึ้นนะครับก็ยังคงหวังยังมีความหวังอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะก็แสดงว่าพายุนะคะไม่ว่าจะมีกำลังแรงขนาดไหนพอเข้าใกล้พื้นดินแล้วพอมาเจออากาศเย็นนะคะ
ครับ
ก็อาจจะมีการแบบนี้แหละค่ะเหมือนพายุลูกนี้นะคะสลายตัวได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะจากตอนแรกที่เราคิดว่าจะเป็นพายุไต้ฝุ่น
ครับ
นะคะตอนนี้ก็น่าจะกลายเป็นพายุโซนร้อนค่ะ
ยังไต่ถึงไต้ฝุ่นไม่ได้นะ
ยังไต่ถึงไต้ฝุ่นไม่ได้
แต่ที่ยังเป็นห่วงนะคุณรถตอนนี้ก็คือเรื่องของฝนที่ตกหนักทางด้านภาคใต้
ค่ะ
ฝั่งตะวันตกนี่นะทางฝั่งอันดามันรวมทั้งคลื่นลมด้วยนะ
ค่ะโดยเฉพาะที่ระนองใช่ค่ะ
คลื่นลมตอนนี้ก็ค่อนข้างจะมีกำลังแรงนะครับโดยเฉพาะ ในทะเลอันดามันตอนบนแล้วก็อ่าวไทยซึ่งอ่าวไทยตอนบนด้วยนะครับซึ่งเป็น พื้นที่ด้านรับลมมรสุมนะครับ
ค่ะค่ะอย่างนอกจากระนองแล้วนะคะก็ยังมี เรียกว่าทางฝั่งอันดามันทั้งหมดเลยนะคะที่มีฝนตกหนักนะคะ
ครับ
พี่น้องที่อยู่ทางฝั่งอันดามันก็ต้องระมัดระวังด้วยในเรื่องของฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ค่ะเพราะว่าตกตอนนี้ที่ระนองถ้าดูจากตอนนี้ที่ภาพที่เราแสดงหน้าจอ Facebook ตอนนี้ฝนก็ยังเคลื่อนเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมคะท่านผอ
ครับก็ยังเป็นกลุ่มฝนที่ตกหนักสลับกับปานกลางนะครับในบริเวณจังหวัดระนองชุมพรสองจังหวัดนี้ก็
อืม ค่ะ ค่ะ มี <laughs> คลุมทุกอำเภอค่ะ
เมื่อเช้าท่านผู้ฟังนะ ที่รับฟัง FC เราอยู่ก็ รายงานมาว่าฝนนะตกอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับหนักบ้างเบาบ้างสลับกันไปนะครับแต่ว่าดูแล้วแนวโน้มเนี่ยท่าทีจะยังไม่ลดละ <laughs> นะครับก็ยังคง ต่อเนื่องอยู่นะในระยะนี้ถ้าตก ปริมาณที่เป็นปริมาณฝน 200-300 มิลขนาดนี้นะครับก็มีโอกาสสูงนะครับที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้เพราะฉะนั้น บริเวณทาง สองจังหวัดนี้นะครับโดยเฉพาะชุมพรกับระนองนะครับตอนนี้ก็ปริมาณสะสมก็เริ่มเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะระนองนี่ก็มีฝนตกหนักมากเกือบ200 มิลนะเมื่อวานนี้นะครับเช้านี้ก็เพิ่มเข้ามาอีกนะครับซึ่งก็ยังคงมีโอกาส ต่อเนื่องไปอีกนะครับโดยเฉพาะในช่วงที่มรสุมจะแรงขึ้นช่วง 20-21 เพราะฉะนั้น คงไม่น่าไว้วางใจนะครับพี่น้องที่อยู่ตามแนวเทือกเขาหรือตามแนวที่ลาดเชิงเขาเนี่ยก็ต้องระมัดระวังระมัดสังเกตนะครับหากสถานการณ์ไม่ดีนี่ต้อง อพยพนะครับก็ขนของขึ้นที่สูงนะครับระมัดระวังเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากซึ่งมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้นะครับ
ค่ะค่ะอย่างนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยนะคะทางฝั่งอันดามันเนี่ย
ครับ
นอกจากวันนี้แล้วนะคะยังต่อเนื่องไปจนถึงวันที่20 21เลย
ยังต่อเนื่องครับเพราะว่าแนว
ค่ะ ไม่ได้มีซาลงไปเลยใช่ไหมคะเรื่องของฝน
ยังอาจจะเบาบางลงไปบ้างก็คือ ในช่วงของวันที่ 20 21ก่อนที่ฝนจะมานะ
อืมค่ะ
แล้วก็แต่โดยภาพรวมเนี่ยก็คงไม่ได้เบาบางลงนะครับอาจจะตกหยุดหยุดได้นะครับ
ไม่ได้เบาบาง ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็จากรายงานช่วงเที่ยงวันนี้นะคะที่ศูนย์ภูเก็ตนะคะ
ครับ ครับ
รายงานมาตอนนี้มีฝนตกอยู่ที่ท้ายเหมืองเกาะยาวอำเภอเมืองอำเภอทับปุดจังหวัดพังงาค่ะแล้วก็ที่อำเภอกระทู้อำเภอเมืองภูเก็ตด้วยนะคะสำหรับที่จังหวัดชุมพรแล้วก็จังหวัดระนองนี่เรียกได้ว่ามีฝนปกคลุมเกือบทั้งจังหวัดเลย
ครับ นะ
นะคะแล้วก็
ก็หลาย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 คนเนาะพี่น้องทางชุมพรเองก็ติดตามเราอยู่นะครับก็
ค่ะ
ติดตามเรื่องทั้งแต่รายงานฝนที่น้อย
อืมค่ะ
นะครับนะ แล้วตอนนี้ก็ถ้ามามากก็อย่ามากเกินไป นะก็ขอให้มาเพียงพอดีพอดีนะครับก็
<chuckles> ค่ะแบ่งที่อื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
หน้าแบ่ง ตอนนี้หลายคนก็บอกว่าอย่างภาคกลางเองนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือต้องไล่ตั้งแต่ภาคเหนือนะครับภาคเหนือตอนล่างภาคกลางเนี่ยนะครับแล้วก็ในกรุงเทพมหานครเองก็ปริมาณฝนยังน้อยกว่าค่าปกติอยู่นะ
ค่ะ
ฝนก็น่าจะเริ่มขึ้นก็ คงเป็นวันที่ 20 นะครับ 20 21 เป็นต้นไป
ค่ะแสดงว่าพายุไม่ได้มีอิทธิพลมากเท่าไหร่นะคะต้องรอร่องมรสุมที่จะเลื่อนลงมาแล้วก็หย่อมความกดอากาศต่ำใช่ไหมคะ
นะครับ ที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับคุณรถคือปกติเนี่ย
ค่ะ
โดยทั่วไปเนาะในสภาพ ปีที่เป็นปี เป็นกลางหรือเป็นลานิญาเนี่ยถ้าหากว่า3ปัจจัยหลักๆแบบนี้เนี่ย มาเจอกันเนาะโดยเฉพาะ1มรสุมแรงขึ้น2ก็คือร่องมรสุมพัดผ่าน3มีพายุดึงมรสุมให้แรงขึ้นด้วยเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้ฝนบ้านเรานี่กระจายตัวได้ดีแล้วก็มีฝนตกหนักนะโดยปกตินะครับโดยเป็นปีที่เรียกว่าเป็นปีลานิญาหรือเป็นปีที่เป็นกลางนะครับฝนก็จะมาก แต่ว่าปีนี้เนี่ยปรากฏว่า <laughs> ในส่วนหนึ่งอาจจะไม่ได้โทษเป็นเอลนีโญนะครับเพียงแต่ว่ามันมีผลกระทบจริงๆว่าในนอกจากว่าตัวปริมาณฝนที่กระจายแล้วเนี่ยดูหากขาดหายไปเกิด ผิดจากที่เราเคยสังเกตว่าถ้าในปัจจัยที่หลักๆที่จะนำฝนมาให้เนี่ยปรากฏว่าฝนไม่ได้มาอย่างที่เราคิดนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อสังเกตในปีนี้ว่าความเปลี่ยนแปลงเริ่มเกิดขึ้นแล้วนะจากปัจจัยหลักๆที่เรา
อืมค่ะ
คาดว่าไอ้ที่สำคัญก็คืออุณหภูมิของน้ำทะเลทางด้านมหาสมุทรแปซิฟิกที่สูงขึ้นแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงความแรงของเอลนีโญเริ่มส่งผลกระทบต่อการเกิดพายุแล้วก็รวมทั้งปริมาณฝนที่เกิดขึ้นในประเทศไทยครับ
ที่สูงขึ้น ค่ะก็มีสายหนึ่งนะคะมาโทรเข้ามานะคะคุณพรชัยค่ะจากพระราม5นะคะต้องขออภัยด้วยที่ให้รอนานนิดนึงนะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณพรชัย
ครับ ครับ <laughs> ครับ
ฮัลโหลสวัสดีทั้งสองท่านนะฮะ
ค่
ครับสวัสดีครั
วัน
ะ
บ
นี้ที่พระราม 5ที่กรุงเทพนี่ผมอยู่ดุสิตด้วยนะฮะเขตดุสิต
ครับ
วันนี้ณเวลานี้ลมเย็นๆนะฮะช่วงเที่ยง
ลมเบาลงกว่าเมื่อวานเนาะ
ได้ลมเย็นแล้วก็
อ่า
มีครึ้มๆสละมีแสงแดดนะครับ
แสงแดดแล้วเนาะ ครับ
วันนี้เริ่มครึ้มอีกแล้วนะฮะ
ครับ
ครึ้มเดี๋ยวก็มีแดด
อ่า
แต่ว่าไม่มีฝนนะฮะวันนี้
ครับ แต่ดูช่วงเย็นดูเหมือนจะมีเข้ามาอยู่นะฮะแต่เป็นลักษณะของฝนเล็กน้อยปานกลางเกิดขึ้นได้อยู่วันนี้ที่กรุงเทพนะครับ ที่ตรงพระรามห้า
แต่โอ้ วันนี้จะคึ้มทั้งวันไหมครับกรุงเทพเนี่ย
น่าจะครึ้มอย่างนี้แหละครับเพราะว่าเริ่มพายุเริ่มเข้ามาใกล้เนาะใกล้ บ้านเราแต่ว่าก็ห่างๆอยู่เพียงแต่ว่าลมเนี่ยก็จะพัดเป็นตะวันตกเฉียงใต้ดีขึ้น
ไม่แน่ใจว่าฮันพระรามห้าคือแปลว่าฮันที่อื่น
อ่าใช่ครับทางบางนาก็เริ่มครึ้มๆครึ้มฟ้าครึ้มฝน
เขาคือเหมือนเขา
<laughs> ครับ
อ๋อวันนี้เห็นว่าค่อนข้างเย็นนะครับวันนี้
อ่านะครับ
เย็น ใช่ลมพัดเย็นๆสบายๆ
ครับ
ขอบคุณครับผม
ครับครับขอบคุณครับที่รายงานเข้ามาเนาะ
ค่ะ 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 ขอบคุณมากเลยนะคะ
ก็ยังลุ้นอยู่เนาะกรุงเทพเองก็
ค่ะ
ฝนห่างหายไปหลายวันเหมือนกัน
ใช่ค่ะสังเกตได้ว่าฝนหายนะคะ
นะ
แต่ว่าลมแรงมากเลย โดยเฉพาะในช่วงบ่ายค่ำ
ครับ
ค่ะ ลมค่อนข้างแรงเลยค่ะ อันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ ที่ทำให้ฝนกระจายไปหมดเลย เมฆที่ก่อตัวเนี่ยค่ะ ท่านผอ.คะ
ครับ ถ้าเราสังเกตเนาะถ้าลมแรงเกินไปฝนจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นด้านปะทะลมอะก็คือฝั่งทางด้านประเทศเมียนมา แล้วก็ระนองพังงาด้านนี้นะเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
ถ้าให้กำลังแบบนี้ก็นู่นเลยนะครับอาจจะไปทางอีสานบ้างแต่คราวนี้ก็
อืม
น่าจะเป็นด้านรับลมมรสุม
ค่ะ
ด้านรับลมอย่างเดียวนะครับแต่ทีนี้พื้นที่อื่นๆก็ปรากฏว่ามีอากาศแห้ง
ค่ะ
จากมวลอากาศเย็นที่มาเสริมเข้ามานะครับก็เลยทำให้ภาคเหนือภาคกลางนะครับก็ฝนน้อยลงไปรวมทั้งอีสานด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ แล้วที่กรมอุตุนิยมวิทยามีประกาศในเรื่องคำเตือนเกี่ยวกับพายุตาลิมนี่นะคะ ที่จะมีผลกระทบไปจนถึงประมาณวันที่ 19-20 กรกฎาคมเนี่ย ตามพื้นที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง
ครับ
ภาคตะวันออก และภาคใต้เนี่ย ภาคอื่นๆเนี่ย ยกเว้นภาคใต้เนี่ย ยังคงต้องเฝ้าระวังพายุลูกนี้อยู่ไหมคะ
ที่จริงต้องให้สิ้นสุดเหตุการณ์จนกระทั่งพายุสลายตัวไปนะเพราะว่า
ค่ะ
หนึ่งก็ถึงแม้ว่าเขาจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุ depression หรือเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแต่ถามว่าความชื้นก็ยังดีอยู่นะแล้วถ้ามีลมอาจจะลม เบาลงไปบ้างนี่แหละคือปัจจัยที่อาจจะทำให้ฝนกลับเข้ามานะครับก็คือช่วง
ค่ะ
19-20 นี่ ฝนก็น่ายังคงมีโอกาสเกิดอยู่อย่างภาพที่น้องเบ้นนำมาแสดงเนาะตั้งแต่ 20-21 เนี่ยการกระจายเหมือนมีความชื้นเข้ามานะครับการกระจายของฝนก็ดูดีขึ้นนะครับบางพื้นที่ก็มีฝนหนักอย่างเช่นภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ฝั่ง อันดามันนะครับก็ยังคงเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงอยู่นะครับ18 19เนี่ยนะครับ18นี่อาจจะอยู่ทางตามด้านรับลมเนาะแล้วก็ภาคอีสานแต่พอ19เนี่ยอีสานด้านตะวันออกนี่แล้วก็อีสานตอนกลางเพิ่มขึ้น ฝนหนักก็จะอยู่ทางด้านภาคตะวันออกแล้วก็ด้านตะวันตกพอ 20ปั๊บนี่การกระจายก็ดูเหมือนขยับมาทางภาคกลางมากขึ้นเนาะ
ค่ะ
พอ21ที่กระจายกับเกือบจะเต็มประเทศไทยในบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับที่
ค่ะ
มีโอกาสที่จะรองรับน้ำฝนไว้ใช้นะครับสำหรับอุปโภคบริโภครวมทั้งการเกษตรด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นถึง ถ้าผ่านสัปดาห์นี้ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาประเมินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะเพราะที่ถามนี่เพราะว่าหลายๆท่านนะคะก็สงสัยแล้วก็ถามเข้ามานะคะว่าที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศว่าจะมีฝนตกนะคะในหลายๆพื้นที่เนี่ยแต่ว่าปริมาณฝนที่ตกเนี่ยยังไม่ได้เป็นไปตามที่คาดการไว้นะคะใช่และหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยที่เราคาดการไว้ประมาณ
ครับ ครับ เราคาดการณ์ นะ
19-20 เนี่ยปริมาณฝนจะเพิ่มขึ้นหรือไม่นะคะซึ่งท่านผอ.ก็ได้เรียนแจ้งไปแล้วว่าประมาณวันที่
ครับ
19-20 เนี่ยปริมาณฝนจะเพิ่มขึ้นในบ้านเราในทุกพื้นที่เลย
ครับ ครับ
นะคะค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของร่องมรสุมด้วยไหมคะที่เลื่อนลงมาด้วย
ก็ส่วนหนึ่งจะเป็นเรื่องของร่องที่เลื่อนลงมาพาดผ่านนะครับส่วนหนึ่งก็คือ
ค่ะ
พอ ตัวพายุเคลื่อนผ่านไปแล้วนะครับก็จะหลงเหลือความชื้นเอาไว้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นมรสุมที่เข้ามาก็จะนำความชื้นมาด้วยก็จะทำให้มีโอกาสฝน
ค่ะ
ตอนนี้คือ ช่วงที่พายุเข้ามาใกล้ๆเนี่ยนะสังเกตก็คือในบริเวณที่ใกล้กับพายุก็จะดึงดูดเอาความชื้นไปซะหมดเลย
ค่ะดูดไปหมดเลยค่ะ
นะครับทางภาคเหนือภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางนี่ก็ความชื้นน้อยเลย
ค่ะ
นะครับอากาศแห้งงั้นฝนที่มีโอกาสจะตกก็เลยน้อยลงไปด้วย
ค่ะ
แต่พอ เขาสลายตัวไปแล้วอันนี้ก็คือไม่มีอะไรแล้วก็มีเฉพาะมรสุมกับความชื้นที่ยังคงพอมีอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ต้องรอให้พายุตัวนี้ลูกนี้สลายตัวไปก่อนนะคะ
ครับ ครับ
โอกาสที่ฝนจะเพิ่มมากขึ้นก็เป็นไปได้มากเลยนะคะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเหมือนกับจะมีอากาศเย็นๆลงมาอากาศคล้ายๆหน้าหนาวเลยค่ะท่านผอ
ครับ นะ มันผิดปกติตรงที่บางวันเนี่ยท้องฟ้าแจ่มใสทีเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอากาศเหมือน
นะอย่างโดยเฉพาะ
ฤดูหนาวเลยอะ <chuckles>
<laughs> ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่
ค่ะ
ปรากฏว่าท้องฟ้าใสผิดปกตินะครับก็เป็นการส่งสัญญาณอย่างหนึ่งว่าอ๋ออากาศแห้งนะช่วงนี้
ค่ะ ค่ะดีแมลงปอไม่ลงมา <laughs> ค่ะ
นะครับ <laughs> นะครับ อันนี้ก็ เราต้องเฝ้าติดตามกันอย่างไม่ลดละเลยทีเดียวนะครับเพราะช่วงนี้หลายๆพื้นที่ก็ยังรอน้ำฝนอยู่นะโดยเฉพาะพื้นที่ในภาคเหนือตอนล่างในภาคเหนือภาคกลางนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะก็สังเกตจากมดนะคะโอกาสที่ฝนจะตกยังได้อยู่เพราะว่ามดที่บ้านนี่โอ้โหอพยพ
นะ
ย้ายรังกันมากเลยค่ะเดินกันเป็นแถวเลย <laughs> ค่ะแถมเป็นมดแดงตัวใหญ่ๆด้วยนะคะ
นั่น ครับ เป็นที่น่าสังเกตนะครับ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องทางธรรมชาติเนาะเป็นไปได้อันนี้คือความรู้สึกของทาง
ค่ะ ใช่ค่ะ
สิ่งที่เราจะกำลังจะเกิดขึ้นก็คือ ในช่วง 20-21 เนี่ยนะครับ
ค่ะยังไงก็พี่น้องประชาชนนะคะที่ยังต้องการฝนรอน้ำฝนอยู่นะคะ
ครับ
20 21 19 20 21 เนี่ยนะคะปริมาณฝนจะเพิ่มมากขึ้น
นะ นะ ครับ
ส่วนพื้นที่ไหนที่มีฝนอยู่แล้วนะคะอย่างเช่นทางภาคใต้ฝั่งระนองเนี่ยยังคงต้องเฝ้าระวังอยู่นะคะแล้วก็ต้องระวังในเรื่องของน้ำท่วมด้วย
เขาบอก ครับน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะแบ่งมาทางภาคกลางภาคเหนือบ้างก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะไปไม่ถึง
<laughs> นะ
ไปไม่ถึงเลยไปหมดเลยนะคะ
หลายคนก็บอกว่าเอาแบ่งไปหน่อยนะครับ
ค่ะคลื่นลมล่ะคะเป็นไงบ้าง
คลื่นลมก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับยังแรงต่อเนื่องอยู่นะครับโดยเฉพาะฝั่งอันดามันเรือเล็กเนี่ยช่วงนี้ก็ ให้งดไปก่อนนะครับจนกว่าสถานการณ์น่าจะดีขึ้น
ค่ะ
ซึ่งสถานการณ์เรื่องของลมยังแรงต่อเนื่องอยู่ไปได้อีกหลายวันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นติดตามกันเป็นระยะระยะนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันดามันแล้วก็รวมถึงอ่าวไทยตอนบนด้วยไหมคะ
ครับด้วยอ่าวไทยตอนบนด้วย
ค่ะ
นะครับ
อ่าวไทยตอนล่างอ่าวไทยตอนล่างถ้าจะออกเรือก็ระมัดระวังนิดนึง
ก็ยังพอได้อยู่ ยังพอได้อยู่ผลพวงก็อาจจะพอมีอยู่นะครับนะ
นะคะ ยังพอมีอยู่นะคะก็ต้องใช้ความระมัดระวัง
ครับ
หลังจากพายุลูกนี้ไปแล้วเนี่ยมีลูกอื่นตามมาบ้างไหมคะช่วงนี้
หลายคนก็ถามนะ
ค่ะ
ในช่วงพอพายุลูกนี้ผ่านไปแล้วเนี่ย ช่วงปลายเดือนก็จะมีโอกาสที่จะเรามาลุ้นกันต่อนะครับเพราะว่ามันมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำซึ่งตอนนี้ก็เริ่มแล้วล่ะนะครับเพียงแต่ว่า <coughs> รอให้ พายุลูกนี้สลายตัวก่อนนะครับพายุที่อยู่ทางด้าน ทางตะวันออกของฟิลิปปินส์นี้ก็จะเริ่มก่อตัวขึ้น
ค่ะ
นะครับซึ่งก็คาดว่าสักวันที่ 25-26 นะครับจะมีการขยับลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับดูทิศทางแล้วก็ไม่ได้มาบ้านเรา
ไม่ได้มาบ้านเราอีกแล้วนะคะ
อาจจะมาแนวเส้นเดิมนะครับกับพายุโซนร้อนตาลิมนี่แหละนะครับก็ทางจีนก็อาจจะรับเยอะหน่อยในช่วงนี้นะครับแต่
ค่ะ ค่ะ อื ส่วนใหญ่ก็จะไปจีนตอนใต้
<coughs> ครับที่จริงตอนนี้ก็เป็นช่วงเรียกว่าพายุช่วงฤดูของพายุเขานะครับกรกฎาสิงหากันยาอีก2เดือนเนาะอีก2เดือนที่มีโอกาสจะเกิดพายุก็ถ้าจะให้ดีก็คือขอสักลูกนะลูกหรือ2 ลูกก็ได้นะครับมาบ้านเรา
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
ขอเป็นหย่อมก็ได้นะคะค่ะหย่อมความกดอากาศต่ำก็ได้กำลังแรงอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ
<coughs> นะ หรือ ร่องมรสุม
ร่องมรสุมก็ได้
มาแช่อยู่นานๆหน่อย
ค่ะ
นะครับก็จะทำให้ฝนดีต่อเนื่องนะครับ
ค่ะแต่ว่าลมไม่ต้องแรงเท่าไหร่นะคะลมแรงแบบนี้ก็ <chuckles> สู้ไม่ได้เหมือนกันนะคะฝนหายหมดเลยค่ะ
ครับที่จริงช่วงนี้เนาะถ้าเป็น สภาพของทุกๆปีในช่วงฤดูที่เป็นปีปกติ
ฝนจะตกค่อนข้างเยอะแล้ว
น่าเยอะและชุกและ
ค่ะ
ปีนี้นี่ลุ้นยากมากโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครนะครับฝนที่จะเกิดขึ้นนี้ก็
ค่ะ
มากระปิดกระปอยเนาะมาแบบ เหมือนไม่อยากตก
ค่ะ
<laughs> นะครับมาเหมือนเมฆเยอะแต่ว่าปริมาณก็ไม่เพียงพอนะครับ
ค่ะ ค่ะ มาเหมือนไม่ให้อยากให้เราได้ใช้ร่มค่ะอุตส่าห์ซื้อไว้หลายคันเลย <chuckles> ค่ะ
นะอันนี้คือเป็นปีที่มีความผันแปรจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้น่าเป็นห่วงนะคะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแบบนี้นะคะ
ที่จริงมันก็ไม่ได้เกิดเฉพาะบ้านเรานะคุณรสอย่างที่เราดูข่าวเนาะอย่างเกาหลีใต้อย่างนี้นะ
ค่ะ
ก็มีหลายพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมมีผู้เสียชีวิตนะครับอันนี้ก็เป็นภัยพิบัติญี่ปุ่นก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
เนาะอินเดียก็เหมือนกันนะครับหรือแม้กระทั่งในอีกทางด้านอีกทวีปก็คือทวีปอเมริกาแล้วก็ในยุโรปเองนี่ก็
ใช่ค่ะ
มีปรากฏการณ์ที่ค่อนข้างจะแปลกไปก็คืออย่างในอเมริกาเองอากาศร้อน
ค่ะ
นะครับเมื่อ2-3วันที่ผ่านมาอุณหภูมิแตะไปถึง50กว่าองศา
ค่ะ
อันนี้คือผิดปกติเลย
ผิดปกติมากเลยนะคะ
extreme เพราะว่าคืออเมริกาเองเนี่ยทางแถวท็อปเขตร้อนเขต โซนร้อนบริเวณเขตร้อนเขาเนี่ยก็อุณหภูมิก็40 43นี่ก็ถือว่าเก่งนะครับก็ที่จริงก็ใกล้เคียงกับบ้านเราเนาะก็ ในเขตเดียวกันนะครับแต่ว่าปีนี้ร้อนร้อนจริงๆแล้วก็ในยุโรปนี่ก็ปรากฏว่าเจอคลื่นความร้อน
ค่ะ ค่ะ
หรือแม้กระทั่งในอินเดียเนาะ
ก็เจอเหมือนกัน
อินเดียก็หนักฝนหนักเหมือนกัน
ก็หนักเหมือนกันมีฝนตกหนักค่ะ
นะ ก่อนหน้านั้นนี่คลื่นความร้อน
ค่ะ
นะพอมาวันนี้ก็กลายเป็นฝนตกหนักนะครับ
ฝนตกหนักไป ค่ะแต่ว่าแถวสภาพแถวภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่ก็ประสบกับในเรื่องของความแห้งแล้งฝนลดน้อยลงไปนะคะก็หลายๆปัจจัยเลยค่ะสภาพการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและก็ผลกระทบจาก
ครับ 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 ครับ
เอลนีโญด้วย
ครับ
ค่ะเอาละค่ะ
เล่าเรื่องของเอลนีโญอีกนิดนึงเนาะก็ปีนี้ก็ยังคงจะต้องเตรียมรับมืออยู่เพราะว่าสถานการณ์แบบนี้ก็ไม่น่านิ่งนอนใจ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ นิ่งนอนใจไม่ได้เลย
เพราะเราคาดการณ์แล้วว่า จะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะเดือนสิงหากันยาเนี่ยจากที่เป็นกลางจากที่เป็นขนาดปานกลางเนาะก็จะกลายเป็นขนาดรุนแรงขึ้นไป
ค่ะ
แล้วก็ช่วงปลายปลายตุลาพฤศจิกาก็เรียกว่าอาจจะเป็นซูเปอร์เอลนีโญ
ใช่ค่ะ
นั่นหมายถึงว่าอุณหภูมิเขาจะสูงกว่า2 องศาขึ้นไปนะครับก็ถือว่าเป็นเอลนีโญกำลังแรงหรือขนาดแรงนะครับเกินละนะครับ
ค่ะ ค่ะหลายๆปีที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้สัมผัสอากาศหนาวอยู่แล้วนะคะแล้วถ้าเป็นเอลนีโญอย่างนี้นะอากาศหนาวนี่ยิ่งสัมผัสได้ยากเลย
ครับ จึงจะ หายไปเลยแล้วปีนี้ก็คาดว่าฤดูหนาว
ค่ะ
ฤดูไม่แน่ใจก็คือเอาแค่ว่าฝนเนาะฤดูฝนก่อนนะ
เอาแค่ฝนก่อนค่ะ
เอาฤดูฝนเนี่ยอาจจะหายไปเร็วนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเดือนตุลาคมเนี่ยเผลอๆก็ทางตอนบนที่ฝนต้นตุลานี่ก็จะหายไปละนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะ
ค่ะ ค่ะ
รับรองรับน้ำฝนได้นี่ก็จะอีกประมาณสัก2เดือนเนาะหรือ2เดือนเศษๆนะครับ
ค่ะ ค่ะฉะนั้นจะต้องมีเรื่องการวางแผนการใช้น้ำนะคะพี่น้องเกษตรกรก็ต้องวางแผนในเรื่องของผลผลิตที่จะปลูกนะคะว่าจะใช้ยังไงปริมาณน้ำมากน้อยแค่ไหนถึงจะเพียงพอกับผลผลิต
ครับ ครับ ครับ
พืชผลที่ใช้น้ำเยอะๆเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน
ครับ
นะคะหน่วยงานต่างๆก็ต้องเข้าไปให้ความรู้แล้วก็ให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนรวมถึงกรมอุตุนิยมวิทยาด้วย
ครับอันนี้ต้องเป็นภารกิจหลักเลยเพราะว่า
ค่ะ
คือการเปลี่ยนแปลงแต่ละครั้งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราแทบจะปีนี้ดูเหมือนจะ ใช้ข้อมูลเดิมๆที่เราเคยใช้เนี่ยอาจจะไม่เพียงพอ
ค่ะ ไม่ได้แล้ว
นะอาจจะต้องมีข้อมูลใหม่เข้ามาเสริมโดยเฉพาะ
ค่ะ
สภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆที่เป็น เขาเรียกว่า สภาพใหญ่เนาะตัวการใหญ่นะครับโดยเฉพาะเอลนีโญลานีญาที่เกิดขึ้นนี่แหละนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเอาละค่ะเรามีเวลาเหลืออีกนิดนึงนะคะมาดูคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะที่รับชมทาง
ครับ ครับ
Facebook Page นะคะฝากข้อความไว้หลายท่านมากเลยนะคะ
ครับ
ขอตอบภาพรวมๆแล้วกันนะคะสกลนครแถวอีสานค่ะสกลนครโคราชอุดรธานีเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ตอนนี้ก็เมฆยังไม่เป็นเมฆฝนเนาะเมฆมีอยู่แต่เป็นเมฆชั้นกลางสูงฝนก็น่าจะเป็น19-20เนาะที่น่าจะค่อยเริ่มขึ้นทางอีสานนะครับ
ค่ะ 19-20 นะคะ
นะก็อีกสักวันสองวันนะ
ค่ะ
ครับ
รวมถึงขอนแก่นเลยแถวนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ด้วยฮะ เลยนี่ยังฝนน้อยอยู่เลยเมื่อเช้าได้บอกว่าไม่ค่อยมีฝนเลยนะครับที่เลยนะครับก็สัก20นั่นเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ภาคเหนือตอนล่างค่ะแถวพิษณุโลกเพชรบูรณ์แถวนี้ล่ะคะ
อย่างน้อยเช่นเดียวกันนะครับน่าจะรอพร้อมกันนะครับ20-21นะเริ่มมีมานะครับ
ค่ะ ชุมพรยังมีฝนตกอีกหลายวันไหมคะ
โอ้โหยังต่อเนื่องอยู่นะครับไปถึงวันที่25 26แล้วอาจจะซาลงไปนะ
ค่ะ
ครับ
เพชรบุรีค่ะลมแรงมากๆเลยตอนนี้เริ่มมีฝนโปรยๆแล้วเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์แถวนี้เป็นยังไงบ้างคะท่านผอ.
ครับ อืม ครับ ก็ยังถือว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่นะจะไปหนักเอาชุมพรกับระนองมากกว่านะครับ
ค่ะ สกลนครค่ะฝนจะตกวันไหนคะไม่มีน้ำเลยค่ะ
เอาสัก19เนาะพรุ่งนี้ช่วงเย็นนะจะเริ่มมาแล้วนะสกลนครนะครับ
ค่ะ คุณพยอมนะคะโอ้โหน่าเห็นใจมากเลยที่พิจิตรค่ะบอกว่ารอฝนจนอ่อนใจแล้วค่ะข้าวโพดนะคะแบบเหี่ยวจะแย่แล้วนะคะ
ครับ <chuckles> นะ อ่าคือปีนี้ทางเหนือตอนล่างนี่เป็นสถานการณ์น่าเป็นห่วงมากนะครับ
<chuckles> ค่ะเหนือตอนล่างกลางตอนบนนะคะน่าเป็นห่วงจริงๆค่ะ
นะ ครับ
แล้วก็ขอให้ท่านผอ.ได้ฟันธงหน่อยค่ะว่าฝนจะมาแน่ๆในช่วงวันไหน
ครับ วันที่20ครับ
ค่ะ
20แน่ๆเลยเตรียมรับมือนะ
ค่ะท่านผอ.
20 21 22 นะครับ
พยากรณ์ให้แล้วนะคะ ค่ะบ้านสวนอัมพวาค่ะลมแรงกว่าเมื่อวานนี้นะคะ
ครับ เอาทางอัมพวานี่แรงขึ้นเนาะครับ
ค่ะ ตามชายแดนของไทยลาวนะคะตำบล
ครับ
ห้วยขำค่ะอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลค่ะ
ครับ
จะมีฝนในช่วงไหนคะ
พรุ่งนี้ก็เริ่มแล้วล่ะที่ตะวันออกนะครับสปป.ลาวก็เตรียมรับมือนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คุณเฉยนะคะคุณเฉยเฉยบอกว่าสอบถามมานะคะว่าลมพัดแรงอย่างนี้จะมีฝนไหมคะแถวอุทัยธานีค่ะ
ฝนน่าจะผ่านเนาะแต่ว่าคือเป็นเงาฝนอยู่ทางอุทัยนะครับน่าเดี๋ยวให้เบากว่านี้นิดนึงนะครับช่วง 20 21เนี่ยน่าจะมาถึงครับ
<chuckles> ค่ะพี่น้องชาวกรุงเทพก็มาค่ะถามว่าวันนี้กรุงเทพจะมีฝนไหมคะ
ครับ มีก็เป็นฝนเล็กน้อยเนาะฝนไม่ค่อย ถึงก็เป็นฝนไม่หนักครับ
ค่ะคุณกิตตินะคะบอกว่าชอบดูมากๆเลยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะค่ะเป็นแฟนคลับท่านผอ.แน่เลย
ครับ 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 <chuckles> ครับ
<laughs> บุรีรัมย์ค่ะบุรีรัมย์จะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ต้องขอบคุณครับ 20 21เนาะ
ค่ะ
เตรียมรับ เตรียมล้างโอ่งนะ <chuckles>
<laughs> เตรียมล้างโอ่งไว้ก่อนเลยนะคะตั้งแต่วันนี้
นะ ครับเตรียมล้างโอ่งไว้ก่อน
ค่ะแถวปราจีนบุรีล่ะคะภาคตะวันออกเป็นยังไงบ้างคะ
ปราจีนก็เช่นเดียวกันเนาะก็เริ่มมีฝนเข้ามาก็20 21นะครับเริ่มละ
ค่ะ 20 21 นะคะ
ครับ
<laughs> ปลายพญากระบี่ค่ะจะมีฝนไหมคะ
ครับ
2-3 วันนี้
น่าจะยังมีก็คือมีเล็กน้อยนะช่วง 2-3 วันแต่ว่าแถวที่20
ค่ะ
21เนี่ยน่าจะเพิ่มชัดเจนได้เกือบทุกภาค
อ๋อกระบี่นี่อยู่ทางใต้แต่บอกว่าไม่มีฝนมา
แต่
2-3 วันแล้วนะคะ
นั่นเองคือมันหลุด
ลมพัดแรงไปหมดเลย
ขึ้นมานะระบบมันยกขึ้นมานะครับ
หลุดขึ้นไปใช่ไหมคะ ค่ะ
กระบี่ตรังช่วงก่อนหน้านั้นนะฝนเยอะนะครับ
ค่ะ แถวสระบุรีลพบุรีล่ะคะจะเป็นยังไงบ้าง
เช่นเดียวกันเนาะ20 21นะครับ
20 21 นะคะขอตอบภาพรวมๆแล้วกันนะคะปทุมธานีค่ะลมแรงมาหลายวันแล้วจะมีโอกาสเกิดฝนไหมคะ
ครับ นะ ครับ 10ช่วงนี้18 19ฝนน้อยครับแต่ว่า20 21เดี๋ยวจะมา
ค่ะคุณประสบสุขบอกว่าที่กระเปอนะคะหลังคาปลิวเลย
นะฝนแรงฝนหนักลมแรงด้วยนะ
<chuckles> ระนอง ค่ะ
ครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วจริงๆนะคะยังไงก็ติดตามข่าวทุกต้นชั่วโมงจากสถานีวิทยุของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะแล้วก็พรุ่งนี้นะคะรายการเช้าค่ะอุตุนิยมวิทยารับใช้ประชาชนนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมยังสามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะแต่ว่าวันนี้เวลาหมดแล้วต้องขอขอบคุณท่านผอ.
ครับ ครับ ครับ
เป็นอย่างมากเลยนะคะคุณอำนาจแล้วก็น้องเบนค่ะวันนี้เรา4คนต้องลาไปก่อนนะคะดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ